ออกไหมเนี่ย ออกไหมออกไหม สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Juneyday Channel นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิว รีวิว รีวิวอะไรกันดี วันนี้เราได้ของเล่นมาใหม่ที่เราแบบว่า เราคิดว่ามันน่ารักอะ่ะ คือมันน่ารักเหมาะกับวัยเรา มันใช่ไหม ไม่สิ ของเล่นชิ้นนี้นะ บอกเลยว่ามันน่ารักมากๆเลย แล้วก็เป็นครั้งแรกนะ ที่เราจะได้ลองเล่นด้วย โอ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นมากๆเลย วันนี้เราจะมาแกะกล่องของเล่นชิ้นนี้กันเลย มาดูกันว่ามันคืออะไร ทะดัม โอ้โห นี่จ้า อันเนี้ยจะเป็นแบบกาชาปองแบบย่อส่วนนะทุกคน ย่อส่วนยังไงเนี่ย เราก็มองว่า เออ คือลักษณะกล่องของเขาเนี่ย มันก็จะแบบว่าไม่ใหญ่มากเนาะทุกคน แล้วก็ด้านในเนี่ย อ่าเขย่าเขย่าดูเลยอะ่ะ รู้สึกว่าข้างในจะมีไข่หลายใบเลยนะทุกคน เขาบอกว่าในไข่เนี่ย มันก็จะมีตัวตุ๊กตา เราก็อยากรู้ด้วยว่าตุ๊กตาเนี่ย มันจะน่ารักหรือเปล่า ตื่นเต้นอะเรามาแกะกันเลยนะทุกคน เริ่มจากการแกะพลาสติกก่อนเลยนะทุกคน นี่ ไอ้ แกะออกมามันจะเป็นยังไง แกะพลาสติกออกมาแล้วนะทุกคน นี่ อุ้ย เขาแบบ คือแบบมันน่ารักอะกล่องมันจะเป็นกล่องกระดาษนะทุกคน เออ เราเห็นแล้วแบบมันน่ารัก แล้วมันก็จะมีที่บิดตรงนี้ด้วย นี่ เห็นไหม เอ้ย น่ารักอะน่ารักจริงๆอะทุกคน ดู พอดูแล้วนะกล่องเนี้ยน่ารักมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่าของเขาทำเหมือนกาชาปองของจริงเลย แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ต้องหยอดเหรียญ เพราะว่าด้านในเนี่ยเขาก็จะมีลูกไข่ให้เราบิดอยู่แล้วนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะ ด้านบนเนี่ยเนี่ยให้ดูชัดๆเนาะ ด้านบนเขาก็จะมีรอยประให้เราแกะออกมาเป็นคำว่า Open นะ แล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นะ ก็จะเป็นที่ให้ลูกไข่อะเวลาหมุนออกมาแล้วเขาลงมาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเฮ้ยเวลาที่หมุนเขาอะมันจะออกมาไหมนะทุกคน แต่ก่อนอื่นน่ะเราจะต้องไปแกะด้านบนก่อนนะทุกคน แล้วก็ค่อยมาแกะตรงด้านล่างนะ แกะเสร็จมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ข้างเนี้ยมันก็จะมีรูใส่ ลูกไข่ลงไป ข้างล่างก็จะมีเป็นเหมือนเป็นทางให้ลูกไข่เขาไหลออกมา จากการที่เราบิดนี่เองนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราบิดแล้วมันจะออกมาหรือเปล่า <laughs> เอาละเรามาดูกันว่าไข่ฟองแรกเราจะบิดให้เป็นอะไรนะทุกคน มาบิดกัน ออกไหมเนี่ย ออกไหมออกไหม ออกไหมเนี่ย เรากลัวว่าเขาจะพังหรือเปล่า
ใช้เวลาในการบิดหน่อยนะทุกคน และนี่เราก็ได้มาแล้ว น้องคือแฮแดม สวัสดีจ้า ฉันคือเป็ดน้อยตัวจิ๋วเนี่ยเราอยากหาเพื่อนให้เจ้าเป็ดน้อยบิดอีกเลยจ้า แล้วอันนี้จะออกมาเป็นตัวอะไรกันนะ ว้าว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 
ฮัลโหลฉันคือกระต่ายน้อยหัวกลมยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
น้องมาพร้อมเพื่อนๆมารอพวกเราบิดกันอยู่นะ
ของเล่นชิ้นนี้นะบอกเลยว่าถูกใจเด็กๆแน่นอนเลย และสำหรับคลิปหน้านะคะ อยากจะให้จูนทำคลิปอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ค่ะก็ไปก่อนนะทุกคน อย่าลืมกด subscribe กันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย